ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update โดย ลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทยวัฒน์ชัยปานี และวิษณุโชลิตกุล
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับ ร้อยจุดห้า คืบหน้าข่าวช่วงจอมยุทธการตลาดนะครับวันนี้จอมยุทธคุณลัคนาจำปา ติดภารกิจนะครับ ก็มอบหมายให้ผมไพศาลมังกรชัยยาซึ่งเปรียบประดุจไปแล้วก็คงจะระดับเสี่ยวเอ้อนะครับ ก็มาทำหน้าที่แทน นะในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปที่เนื้อหาของเราซึ่งวันนี้สองช่วงนะครับช่วงแรกนี่ก็จะไปดู เรื่องของ anti aging นะคืออะไร เป็นการดูแลสุขภาพแบบใดดีอย่างไรหรือไม่นะครับวันนี้ได้เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกันนะครับสำหรับหัวข้อเรื่อง anti-aging ทางเลือกใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะฮะ ท่านสวสูงวัยทั้งหลายนี่คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งรวมทั้งท่านที่กำลัง จะเข้าสู่วัยดังกล่าวด้วยนะครับ ส่วนช่วงที่สองคุณสัญชัยเตียวประเสริฐกุลนะครับวันนี้ก็จะ เป็นจอมยุทธอาเซียนนะจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือเมียนมานะครับเขามีระบบการศึกษาที่เหมือนหรือต่าง กับบ้านเราหรือว่าในกลุ่มอาเซียนด้วยกันอย่างไรนะครับก็เป็นการทำความรู้จัก กับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกำลังจะเข้าร่วมเป็นประชาคมกันอีกในไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้ว แต่ก่อนที่จะไปติดตามเนื้อหากันนะครับมีข่าวที่น่าสนใจมาฝากนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทาง Bridgestone ก็ได้เปิดตัวยางเพื่อสิ่งแวดล้อมสองรุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือยาง Ecopia อี พี สองร้อย นะครับสำหรับยางรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือว่ารถเก๋งนะครับแล้วก็ Ecopia อี พี แปดร้อย แปดห้าสิบ ก็เป็นยางสำหรับรถอเนกประสงค์หรือว่ารถ เอส ยู วี ทั้งหลาย โดยยาง Ecopia อี พี สองร้อย แล้วก็ อี พี แปดห้าสิบ เนี่ยก็มีคุณสมบัติที่เด่นชัดนะครับก็คือให้การประหยัดน้ำมันมากกว่าให้อายุการใช้งานยาวนานกว่าและให้ความปลอดภัยในการขับขี่ยิ่งกว่าและที่สำคัญคือยางทั้งสองตัวนี้ก็ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการสิ้นเปลืองน้ำมันที่น้อยลงเมื่อใช้ยาง Ecopia อีกด้วยนะครับ ยาง Ecopia ทั้งสองตัวนี้นอกจากจะเป็นยางช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันแล้วก็ยังเป็นยางที่ทาง Bridgestone นะสามารถ พัฒนาสมรรถนะและประสิทธิภาพครบทุกด้านไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมบนพื้นถนนแห้งและเปียกนะการเบรกบนถนนแห้งและถนนเปียก รวมทั้งความนุ่มสบายในการขับขี่และอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นสิ่งเหล่านี้ได้ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นครบทุกด้านนะครับเพื่อให้ได้สมรรถนะที่เหนือกว่าเพื่อผู้บริโภคและเพื่อโลกของเราด้วยเช่นกันเรียกได้ว่า Bridgestone รักและห่วงใยทั้งผู้บริโภคและโลกใบนี้ด้วยผู้สนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บริดจสโตน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะข่าวแรกผ่านไปนะครับมาดูที่กิจกรรมร่วมสนุกของเราซึ่งก็ได้ดำเนินมาหลายวันต่อเนื่องแล้วนะครับนั่นก็คือ โครงการ เยี่ยมไปตรวจเยี่ยมโครงการมรดกไม้พยุงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันละ คนสิบวันสิบคนนะโดยฟังสารคดีไม้พยุงที่ออกอากาศทางสถานีให้ดีแล้วตอบคำถามมาทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลขนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยนะครับ เนื่องแต่ว่าเนื่องจากการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินทางระยะไกลนะครับใช้เวลาเดินทาง เก้าถึงสิบ ชั่วโมงทีเดียวแล้วก็เราก็ใช้รถตู้เป็นพาหนะนะฮะทางคลื่นจึงขอสงวนสิทธิ์ผู้ฟังที่จะร่วมสนุกนี่ก็อายุไม่เกินห้าสิบปีเท่านั้นด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมีคำถามที่จะเป็นคำถามร่วมสนุกนะครับ ท่านที่ทราบคำตอบนะคำตอบนะครับอ่าเราจะมีคำตอบให้ทั้งหมดสามคำตอบ อ่าคิดว่าคำถามนี้คำตอบใดถูกต้องเนี่ยท่านพิมพ์ พี ที ที นะภาษาอังกฤษนะ พี ที ที แล้วก็ตามด้วย ตัวเลขของคำตอบนะถ้าเป็นคำตอบที่หนึ่งเนี่ยท่านก็เขียนว่า พี ที ที หนึ่ง ถ้าเป็นคำตอบที่สองท่านก็ตอบมาว่า พี ที ที สอง ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ตามด้วยชื่อและนามสกุลของท่านนะครับเอาละครับวันนี้เราจะมีคำถามถามว่าอย่างนี้นะครับโครงการไม้พยุงมีเป้าหมายในการแจกจ่ายกล้าไม้ให้กับชุมชนกี่หมู่บ้าน ขอโทษนะ โครงการไม้พยุงมีเป้าหมายในการแจกจ่ายกล้าไม้ ให้กับชุมชนกี่หมู่บ้านท่านที่ฟังสารคดี มรดกไม้พยุงของเราเนี่ยก็คงจะทราบเป็นอย่างดีนะครับคำตอบแรกนะครับ เก้าสิบหก หมู่บ้านครับถ้าคิดว่าเป็นคำตอบแรกนี้ท่านผู้ฟังพิมพ์ พี ที ที แล้วก็หนึ่งนะครับแล้วตามด้วยชื่อและนามสกุลของท่านส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า คำตอบที่สองครับเก้าสิบเจ็ดหมู่บ้านถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกต้องก็พิมพ์ พี ที ที สอง ติดกันนะครับตามด้วยชื่อและนามสกุลของท่านส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า และก็คำตอบที่สามนะครับเก้าสิบแปดหมู่บ้านถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกก็พิมพ์ พี ที ที สาม ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและคลื่นข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า News Network นะฮะ เอาละครับช่วงนี้เราไปดู เรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อทางท่านผู้ฟังนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็แล้วแต่นะถ้าอยู่ในวัยที่ เรียกว่าเริ่มสูงวัยนี่ก็คงจะเป็นประโยชน์ในเฉพาะหน้านี้เลยแต่ว่าถ้าอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่น เรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับถ้าท่านปฏิบัติได้ ตาม หลักการที่เดี๋ยวสักครู่เราจะไปสนทนานะครับซึ่งแขกของเราในวันนี้ ก็เป็นหัวหน้าทีมแพทย์ AddLife Anti Anti Anti-Aging Center นะฮะ หัวหน้าทีมแพทย์ AddLife Anti-Aging Center แพทย์หญิงกฤษดากรเกษรคำนะฮะตอนนี้ท่าน คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไพศาลค่ะ
ครับฮะ Anti-Aging นี่เป็นการดูแลสุขภาพแบบใดและดีอย่างไรฮะ
ค่ะ การแพทย์ทางด้าน anti-aging คือเป็นการแพทย์ในเชิงรุกนะคะ เน้นในทางด้านการป้องกันโรคต่างๆ คือการดูแลสุขภาพทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราทำกันอยู่ณปัจจุบันคือดูแลเรื่องอาหารการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ อันนี้คือที่เราสามารถทำได้เองแล้วก็ ถ้าท่านท่านไหนที่มีอายุสักนิดนึงก็แนะนำว่าต้องมีการเช็คสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะ เช็คไขมันน้ำตาลอัลตราซาวด์อะไรต่างๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการ ตรวจหาโรคนะคะ แต่บางครั้งหลายๆท่านเลยเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยยังไม่เป็นโรค เช่นตรวจมาอาจจะเจอน้ำตาลสูงประมาณสักหนึ่งร้อยสิบนะคะ หรือเก้าสิบแปดเริ่มสูงแล้ว น้ำหนักเริ่มขึ้น ไขมันเริ่มสูงหน่อยๆ แต่ยังไม่ถึงกับเป็นโรคอะไรมากมายนะคะ คุณหมอส่วนใหญ่ก็อาจจะแนะนำว่ากลับไปลดอาหารควบคุมการออกกำลังกายเอง รวมถึงบางท่านนอนไม่หลับอ่อนเพลีย ก็ยังไม่ใช่โรคต่างๆอีก ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นในเรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตที่เรายังไม่ใช่โรค แต่ว่าเราไปตรวจเสร็จก็รู้สึกว่าไม่แข็งแรงไม่เหมือนเดิม แล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อ การแพทย์ทางด้าน anti-aging เนี่ยค่ะจริงๆเป็นการแพทย์ที่เน้นในการฟื้นฟูร่างกายเราเนี่ยให้อวัยวะต่างๆเราเนี่ยที่เริ่มเสื่อมลงตามวัยเนี่ยค่ะกลับมาทำงานได้ดีเหมือนสมัยตอนที่เราหนุ่มๆ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อืม
น้ำตาลสูงนิดๆน้ำหนักเริ่มขึ้นโดยที่กินก็น้อยไม่ได้กินมากมายอะไรหรือนอนกลางคืนนอนก็ไม่หลับความจำเริ่มลดลงนะคะหรือบางคนก็ไม่สบายบ่อยอาการพวกนี้ถ้าเราได้รับการดูแลที่ถูกต้องนะคะโดยใช้การแพทย์ร่วมด้วยเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นมากหลายๆท่านเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นมากเอ่อเหมือนกับการใช้ชีวิตเนี่ยได้ถอยกลับมาเป็นอายุในวัยหนุ่มสาวนะคะทำให้สามารถมีความจำที่ดีสดชื่นแจ่มใสพวกนี้ค่ะการแพทย์ตรงนี้ก็คือโดยเราจะมีการตรวจที่ค่อนข้างที่จะละเอียดในเชิงลึกนะคะจะแตกต่างกับการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ ฮะ อืม ถือเป็นการ อ๋อเป็นการต่อสู้ความชราหรือเปล่า อาจจะพูดได้อย่างนั้นเลยไหมฮะ
เอ่อจริงๆคล้ายๆอย่างนั้นใช่ค่ะ
อืม
ถ้าร่างกายเราเสื่อมน้อยลงเราก็จะคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะเพราะจริงๆในยุคปัจจุบันนะคะเรามีโรคเรื้อเรื้อรังหลายๆโรคเลยอย่างเบาหวานความดันหัวใจหรือมะเร็งนะคะเจอกันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะบุคคลสมัยนี้ก็อายุยืนมากขึ้นนะคะเนื่องจากยาพื้นฐานของเราเนี่ยดีมากการแพทย์เจริญมากเช่นเวลาเรามีการติดเชื้อหรือเป็นเบาหวานเองเนี่ยปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนไข้อายุยืนมากติดเชื้อยาก็ดีมากหายนะคะหรือเป็นเบาหวานก็อยู่ได้นานมากมียาดีนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยจะเห็นว่า
อืม
เราเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเราอายุยืนเราไม่ตายแต่ว่าถ้าเราอายุยืนโดยที่เรามีโรคเรื้อรังเยอะแยะ
อืม
มันคงไม่น่าอยู่นะคะการแพทย์
ครับ
anti-aging คือเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอายุยืนแล้วก็แข็งแรง
อืม
อันนี้คือวัตถุประสงค์แล้วพอเราแข็งแรงกลางคืนหลับสบายเอ่อ แข็งแรงดีความจำดีนะคะอายุเราก็จะยืนไปเอง
ครับ
มีความสุขเองค่ะ
ครับปัจจุบันเห็นว่ามีการตรวจเนี่ยถึงระดับชีวเคมีอันนี้หมายถึงอะไรแล้วมันจะให้ผลอย่างไรบ้างครับ
ค่ะการตรวจในชีวเคมีในที่นี้หมายถึงว่าเราตรวจในเชิงการทำงานของเซลล์นะคะมีการตรวจตั้งแต่ในเรื่องของระบบ สารอาหารต่างๆนะคะว่าเราอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยเรามีความต้องการมากน้อยแค่ไหนหรือเรารับประทานอาหารเพียงพอแค่ไหนเราต้องเสริมอะไรมากขึ้นนะคะในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะรวมถึงในเรื่องของสารฮอร์โมนในร่างกายเพราะร่างกายเราเนี่ยจะทำงานแข็งแรงหรือสดชื่นแค่ไหนก็ต้องอาศัยฮอร์โมนถ้าฮอร์โมนเราเริ่มลดลงเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าแก่พูดง่ายๆเหมือนอย่างผู้หญิงอะค่ะอาจจะเข้าใจเรื่องวัยทอง
อืม
ถ้าอายุถึงจุดหนึ่งพอฮอร์โมนเริ่มลดผิวพรรณเริ่มแย่ลงมีริ้วรอยผมร่วงกระดูกเริ่มบางก็จะเป็นกระดูกพรุนนะคะแต่ถ้าเราสามารถตรวจพบแล้วก็ได้การรับการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมเราเสริมสิ่งที่ร่างกายเขาขาดกระดูกเขาก็ไม่บางสมองความจำก็ยังดีเหมือนเดิมและหลายๆครั้งที่เราเจอคือบางท่านเนี่ยพอฮอร์โมนเริ่มต่ำลงเนี่ยทำให้ภาวะเรื่องของการเผาผลาญเนี่ยต่ำลงก็จะเริ่มอ้วนไขมันเริ่มสูงพอเริ่มอ้วนก็เริ่มมีเรื่องของการเจ็บข้ออะไรตามมาคือเริ่มมีโรคต่างๆมากขึ้นเบาหวานเริ่มถามหา
อืม ครับ
ถ้าเราไปแก้ไขที่ที่ต้นเหตุนะคะเติมสารอาหารใส่วิตามินที่ร่างกายเขาต้องการเช่นวิตามินบี หรือพวกกรดไขมันโอเมก้าสามพวกนี้ช่วยทำให้ร่างกายเขาเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้น
อืม
ภาวะเบาหวานเขาความเสี่ยงเขาก็ต่ำลงน้ำตาลในเลือดเขาสวยขึ้นน้ำหนักก็เริ่มควบคุมได้อาการเจ็บข้อก็หายไปนะคะหรือฮอร์โมนบางทีเราไปปรับฮอร์โมนเขาให้ดีขึ้นร่างกายเขาเผาผลาญดีขึ้นหลายๆท่านนะคะไขมันในเลือดลดลงน้ำตาลในเลือดก็สวยขึ้นแทนที่จะไปรอแล้วรักษานั่งกินยาลดไขมันที่ปลายเหตุเราก็มาแก้ที่ต้นเหตุ
อืม
นะคะโดยโดยที่มีการตรวจละเอียดวัดว่า อะไรที่เราพร่องไปบ้างหรือสามารถวัดการทำงานของอวัยวะร่างกายเราได้ด้วยเช่นการได้ยินเราเป็นยังไงสายตา ที่เรารู้สึกว่าเราแย่เนี่ยมันแย่จริงไหมความจำที่เรารู้สึกว่าแย่แย่จริงไหมบางคนความจำไม่แย่แต่ตรวจแล้วจริงๆ น่าจะปรับปรุงแย่กว่าวัยก็มีนะคะรวมถึงวัดมวลกระดูกหรือวัดเรื่องของ
ครับ
คุณภาพของหลอดเลือดก็ก็มีบางท่านไม่ออกกำลังกายเลยน้ำตาลสูงหน่อยๆไขมันสูงหน่อยๆไม่ต้องกินไม่ถึงระดับที่ต้องกินยาอะไรแต่พอมาตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลอดเลือดเนี่ยเริ่มตึงเริ่มแข็งนะคะก็คนไข้จะเริ่มก็จะเริ่มเห็นความสำคัญว่าไอ้ที่เขาปล่อยให้มันสูงกันหน่อยๆเนี่ยมีผลเสียสุขภาพแหละแต่มันเป็นเสียในเชิงแบบลึกถ้าไม่ตรวจไปจริงๆเนี่ยเขามองไม่ออกแล้วทำให้เขาปล่อยละเลยตัวเองไปแต่พอมาตรวจแบบละเอียดเนี่ยเราชี้ให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยมันเริ่มส่งผลแล้วถ้าคุณปล่อยไปอีกกว่านี้สักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีปัญหาจริงๆเกิดขึ้นเช่นอาจต้องมีความดันสูงเกิดขึ้น
อืม อืม
สุดท้ายคุณก็ต้องไปนั่งทานยา ซึ่งมันแก้ไขได้ณปัจจุบันหลายครั้งเราก็สามารถที่จะป้องกันโรคพวกนี้ค่ะ ได้โดยการที่รู้เท่าทัน โดยการตรวจละเอียดสักนิดนึง แล้วก็ได้รับให้ให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละท่าน
ครับ
นะคะ
ฮะหมายถึงว่าเราเราเมื่อตรวจอย่างละเอียดแล้วพบถึงต้นตอของสาเหตุที่อาจจะทำให้ อ่าพอสูงอายุขึ้นไปแล้วก็จะเต็มไปด้วยโรคภัยที่เบียดเบียน อ่าหน้าตาก็คงจะโทรมไปตามวัยมากนะฮะอันนี้หมายถึงว่าเราก็จะมีคอร์สที่จะเข้ามาถ้าเป็นโรคก็ดูแลรักษาแล้วก็จะต้องมีคอร์สเรื่องการรับประทานอาหารการเอ่อใช้ชีวิตการออกกำลังอะไรทำนองนี้อย่างนี้หรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ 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 จะเป็นทีมอะค่ะ เราจะเป็นทีมเลยจะมีแพทย์นะคะแนะนำว่าเขาต้องตรวจอะไรบ้างที่เหมาะกับ
อืม
อายุและเหมาะกับโรคประจำตัวบางท่านมีโรคประจำตัว แต่บางท่านไม่มีโรคประจำตัว แต่เริ่มแบบมีอาการบางอย่าง เราก็จะพูดคุยนะคะ ปรึกษากันว่าเขาควรจะตรวจอะไรบ้าง แล้วภายในข้อมูลของเขาพอได้ผลการตรวจออกมาเนี่ยเราก็จะแนะนำตั้งแต่
อืม
การออกกำลังกายที่ถูกต้องเหมาะสมเขาควรทำอย่างไร อาหารเราสามารถตรวจได้ว่าแต่ละท่านเนี่ยอัตราการเผาผลาญเป็นเท่าไหร่โดยการวัดจริงนะคะ ไม่ได้โดยการที่แบบนั่งแล้วกะเอาว่าคุณควรจะกินสัก สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน
ครับ
ตามที่ประชากรทั่วไปเขาเข้าใจ ที่เราพบคือหลายๆท่านเนี่ยเผาผลาญต่ำกว่า ที่กำหนดที่ควรจะเป็นทำให้รู้สึกว่าเหมือนน้ำหนักขึ้นง่ายน้ำตาลสูง
อืม อืม
พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราก็แนะนำการรับประทานที่เหมาะสมกับเขารวมถึงการเผาผลาญของท่านไหนเนี่ยที่ต่ำกว่าค่าที่เขาควรจะเป็นแปลว่าเขามีปัญหา ร่างกายเขาถึงเผาผลาญลดลงเช่นอาจจะมีเรื่องของมวลกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยมากแปลว่าเขาไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่าแล้วก็ต้องย้อนไปดูแนะนำเรื่องการออกกำลังกาย
อืม อืม
หรือฮอร์โมนเขาเริ่มต่ำลงก็ต้องไปได้รับการแก้ไขรักษาทางด้านฮอร์โมนนะคะ หลายๆท่านก็ พอทราบเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายหลายๆอย่างก็เริ่มลุกขึ้นมาทำนะคะ
ครับฮะ
ตรงนั้นก็มีทั้งทีมออกแนะนำเรื่องอาหารออกกำลังกายแล้วก็ทีมแพทย์ที่ให้การรักษาทางด้านเรื่องของสารอาหารแล้วก็ฮอร์โมนนะคะ
อืมอืม ช่วงวัยเท่าไหร่ครับอ่าที่คิดว่าควรจะต้องไปไป
เป็นทีมใหญ่เลยค่ะ
อ่าตรวจสุขภาพในลักษณะของ
เริ่มดูแล
anti-aging เนี่ยฮะ
ค่ะ จริงๆเราพบว่า หลังอายุสามสิบอะค่ะนะคะ ทุกคนเริ่มมีอาการเสื่อมเกิดขึ้น แต่อายุยิ่งมากอาการเสื่อมก็ยิ่งชัดเจนตามวัยอะนะคะ สามสิบนี่ก็เริ่มตั้งแต่อาจจะบางท่านเริ่มอ่อนเพลียหลับไม่สนิทนะคะ หรือว่าต้องอาศัยการนอน มากถึงจะเริ่มรู้สึกว่าสดชื่นไม่เหมือนสมัยยี่สิบต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ หลังสามสิบนี่มักจะเริ่มมีอาการนะคะ แต่ว่าถามว่าอายุแค่ไหนถึงจะสามารถที่จะควรจะเข้ามาจริงๆเราเรียนว่าทุกวัยค่ะ อายุน้อยๆจริงๆก็สามารถเริ่มดูแลได้ตั้งแต่เรื่องของ
อืมอืม
สารอาหารนะคะ ว่าเขาควรมีแร่ธาตุอะไรที่เขา ทานอาหารไม่ครบแล้วเขาควรจะได้รับเพิ่มบ้าง
ครับ
นะคะ รวมถึงว่าเราสามารถที่จะแนะนำว่ากลุ่มอาหารธรรมชาติกลุ่มไหนที่เขาควรจะทานเพิ่ม จากการใช้ชีวิตประจำวันของเขาด้วย
ครับ
ก็คือจริงๆเรียนว่าทุกวัยนะคะแต่ถ้าวัยที่เอ่อเริ่มที่จะเสื่อมจริงจังก็สามสิบแต่อายุที่เริ่มเรียกว่าเอ่อปฏิบัติยังไงก็ตาม
ฮะ ฮะ อา
เอ่อความรู้สึกก็ไม่ดีขึ้นสักทีนี่คือสี่สิบขึ้นไป
อืม
นะคะ
ฮะ
หมายถึงอย่างสามสิบถ้าเริ่มเพลียเริ่มอะไรก็อาจจะพักผ่อนนอนหลับหน่อยบางทีเขาเอ่อฟื้นตัวได้เร็วแต่ถ้าสี่สิบนี่บางทีมีเรื่องของเอ่อฮอร์โมนหรือร่างกายเริ่มเสื่อมไปค่อนข้างมาก
อืม
ปฏิบัติตัวยังไงก็ตามบางทีก็พยายามนอนก็ยังไม่สดชื่นหรือนอนอยากนอนก็นอนไม่หลับความจำอยากจะจำก็ยังจำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสี่สิบเนี่ยเหมือนกับต้องจำเป็นต้องเริ่มมีการดูแลที่จริงจังมากขึ้นโดยแพทย์นะคะ
อืม โอ้ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความมีอาการอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือรู้สึกอ่อนเพลียบ้างนอนไม่หลับบ้างดูไม่ค่อยสดชื่นสดใสเลยอันนี้ก็คือเริ่มเป็นสัญญาณของอาการที่ว่าร่างกายมันมีอาการเสื่อมซ่อนเร้นอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นเริ่มเริ่มมาแล้วค่ะ
อืมอืม อืม
นะคะ
ครับ
ถ้ารอจนชัดเจนก็ร่างกายเราเสื่อมมาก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 เลยก็ตับปอดเราก็เริ่มพังเบาหวานก็เริ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ควรปล่อยทิ้งรอจนกระทั่งอายุมากๆเนี่ยอย่างไปหกสิบเจ็ดสิบอะไรแล้วค่อยไปตรวจอย่างนี้ไม่เหมาะเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่เหมาะค่ะอันนั้นก็คือเอ่อ ร่างกายเราอาจจะเริ่มแบบเสื่อมไปมากแล้วการฟื้นฟูก็อาจจะไม่ได้อะไรมากชัดเจนถ้าเราทำแต่เนิ่นๆเนี่ยค่ะดีกว่าเยอะรวมถึงถ้าเราทำตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราก็จะได้คุณภาพชีวิตที่ดีตั้งแต่แรกๆไม่ต้องทน
อืม อืม
ทุกข์ทรมานไปกับอาการที่เราเป็นความแก่หรือความเสื่อมไปจนกระทั่งถึงหกสิบแล้วค่อยมาปรับอันนี้ไม่ค่อยคุ้มค่าทำแต่แรกๆดีกว่าค่ะ
อืม
สดชื่นตั้งแต่แรกๆแล้วมันยืดอายุ
ครับ
สุขภาพสุขภาพเราได้ดีมากเลยนะคะหกสิบบางทีบางท่านก็น้ำตาลยังสวยน้ำหนักก็ยังไม่ได้เยอะไขข้อก็ยังไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่ดูแลบางทีเราก็เกิมเจ็บก็กับกับกับจะไปเที่ยวบางทีก็รู้สึกว่าไม่เดินไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่จริงๆอายุหกสิบนี่หลายๆท่านเป็นวัยที่เริ่มมีเวลาเป็นของตัวเองเพราะถ้าสมัยอายุน้อยกว่านั้นอาจจะต้องทำงานดูแลลูกหลานหกสิบหลายๆท่านนะคะปัจจุบันเนี่ยยังแข็งแรงไม่ใช่หกสิบวัยเกษียณนะคะเป็นหกสิบที่เกษียณแต่เกษียณเพื่อตัวเองอะค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืม
ทำงานพอแล้วมีเงินแล้วเป็นของตัวเองแล้วเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับต้องเที่ยวอะค่ะดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีไว้ก่อนถึงช่วงที่เราจะให้เวลากับตัวเองเที่ยวสักทีเราไปไม่ไหวนะคะซึ่งอันนี้ก็ไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วในยุคสมัยนี้
ครับ ฮะ ฮะ
การแพทย์มาถึงเราจะได้มีโอกาสที่จะดูแลตัวเองใช้ชีวิตที่มีความสุขบั้นปลายนะคะ
อืม ครับฮะเอ๊ะพอสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแล้วหน้าตามก็จะดูเต่งตึงสดใสดูอ่อนกว่าวัยอันนี้อันนี้เป็นไปตามนั้นเลยใช่ไหมฮะ
จริงค่ะจริงอันนี้หลายท่านคือถ้าดูแลตัวเองอะค่ะ
เออ
ผิวพรรณต่างๆมันมันปรับตัวนะคะดีขึ้น
อืมอืม
หรือบางท่านผิวแห้งเริ่มมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆผมเริ่มบางเริ่มร่วงพวกนี้ค่ะคือพอเรารับประทานได้สารอาหารต่างๆหรือฮอร์โมนต่างๆเราปรับได้ดีเนี่ย
อืม
ที่เหมาะสมเนี่ยร่างกายเขาสามารถซ่อมแซมหรือฟื้นฟูได้ผิวหนังบางท่านดีขึ้นที่แห้งๆอะไรเงี้ยค่ะดีขึ้นชุ่มชื้น
อืม
หน้าตาสดใสหลายคนบางคนเนี่ยจะถูกทักว่าเออทำไมดูสดใสช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ไปทำเลเซอร์เลเซอร์อะไรแต่ว่ามันเหมือนภายในสู่ภายนอกพอสุขภาพเขาดีมันออกมาจากมันก็ออกมาจากตาที่เคยแห้งๆดูไม่สดชื่น
อืม
บางคนตาแห้งก็รู้สึกว่าเออพี่หายไปตาไม่แห้งแล้วชุ่มชื้นดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็ในออกนอก
อืมอืมอืมครับฮะ
นะคะ
มีท่านผู้ฟังส่ง เอส เอ็ม เอส มาถามไม่แน่ใจว่าทางคุณหมอจะตอบได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ค่ะ
บอกตรวจได้ที่ไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
อ๋อเอ่อศูนย์ของเราอะค่ะ AddLife Anti-Aging ค่ะ อยู่ที่ Q House เอ่อลุมพินีนะคะ ชั้นสอง
อืม
ราคาของค่าใช้จ่ายนี่คือเริ่มตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน บาทอะค่ะ
อืมครับ
ขึ้นไป นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาอายุเท่าไหร่ โรคประจำตัวเยอะไหมเอ่อ เราจะต้องตรวจอะไรละเอียดบ้างค่ะ
อ๋อลองไปติดต่อสอบถามกันดูก็แล้วกันนะรู้สึกเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ค่ะ
ครับฮะก็เขียนว่า anti aging อ่า at life
เอ่อแอดไลน์
anti aging center เนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับอ่าละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับคุณหมอกฤษฎากรครับ
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า แพทย์หญิงกฤดากรเกษรคำนะฮะหัวหน้าทีมแพทย์ AddLife Anti-Aging Center นะฮะ แหมผมก็ เดี๋ยวยังไงต้องหาเว็บไซต์ก็เข้าไปดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักแล้วก็ ฟังข่าวกลางชั่วโมงกันนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองครับ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update โดย ลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทยวัฒน์ชัยปานี